สวัสดีครับทุกคนนะขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ตัวเล็กเล่นกล้ามอีกครั้งนะครับ วันนี้ต้นตื่นเต้นมากนะ เพราะว่าเป็นคอนเทนต์ที่เราไม่ได้ทำกันนานมากๆ นั่นก็คือการเลียนแบบเซเลบนั่นเองนะ เหตุเกิดจากเมื่อประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนที่แล้วนะงานของต้นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ใช้ร่างกายเลยก็ energy เยอะ แล้วก็คลิปนะประเภทเลียนแบบเซเลบเนี่ยกินพลังงานสุดๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเเริ่มนิ่งและ energy เริ่ม balance เริ่มคุมงานได้นะก็กลับมาทำให้ทุกคนอีกครั้งเพราะทนกระแสไม่ไหวนั่นเองนะครับให้ทายนะครับว่าสำหรับวันนี้นะครับ เราเลียนแบบใครกันนะครับ นี่คำใบ้ นี่คำใบ้ เท่ไหมคำสาป <laughs> ถูกต้องนะครับนั่นก็คือโทจิฟุชิงุโระนะครับ โยนกลับก่อน ซึ่งโทจิฟูชิงุโระเนี่ยเป็นตัวละครในเรื่อง jujutsu kaisen นะครับโดยได้รับการขนานนามว่าเป็นบุรุษสุดแกร่งเขาเป็นอดีตสมาชิกของตระกูลเซนินนะครับแล้วก็เป็นพ่อของเมงมุมินะฟูชิงุโระจุดเด่นของเขาเลยก็คือไม่ใช้คำสาปนะครับแล้วก็ไม่มีไสยเวทเลยหรือเรียกได้ว่าเป็นศูนย์นะแต่มีพลังทางกายภาพที่สูงมากๆวันนี้ต้นเลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะเพราะว่ามีคน request กันเยอะมากๆแล้วก็ทนกระแสไม่ไหวนั่นเองนะจนต้องไปนั่งดูการ์ตูนใหม่เพื่อให้รู้เรื่องกับเขาบ้างจะได้มาทำคลิปได้ถูกนั่นเองนะครับกว่าจะถึงตอนที่โทจิมาเนี่ยก็ล่อเอาซีซั่นสองกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวต้นต้องบอกก่อนว่าต้นจะแชร์นะเป็นตัว workout นะครับแล้วก็ตัว diet นะของโทจิฟูชิงุโระนั่นเองนะครับที่ไม่ทำเป็น one day นะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้มีเขาเรียกว่าต้นไป research เนี่ยไม่ได้มีคนทำข้อมูลออกมาว่าในแต่ละวันเนี่ยเขาทำอะไรบ้างนั่นเองนะเพราะว่าเป็นคนเงียบๆแหละก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้แบบแชร์ energy กับคนอื่นนะเออ ซึ่งความสูงของโทจิเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสองเก้า เมตรนะก็เรียกได้ว่าสูงมากๆเมื่อเทียบกับคนเอเชียอย่างเราๆน้ำหนักยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับจุดเด่นของกล้ามเนื้อเขาก็คือมี upper body ที่เป็น V shape มากๆตัวโคตรใหญ่ลักษณะการแต่งตัวนะจะใส่เสื้อรัดแบบนี้นะกางเกงวอร์มโคร่งๆแล้วก็มีรองเท้าจีนหนึ่งคู่หรือเรียกว่า slip on แน่นอนว่าวันนี้ต้นก็ไม่พลาดนะที่จะแต่งตัวเลียนแบบให้ได้สักนิดหนึ่งส่วนสูงของต้นเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรเสื้อในใส่เป็น TLLK นะครับรุ่น Cool Mode นะที่ให้ feel รัดตัวเห็นทรงของกล้ามเนื้อกางเกง TLLK Collection ใหม่แล้วก็รองเท้าแวน slip on นะมีอยู่คู่หนึ่งพอดีก็ถือได้ว่าประจวบเหมาะมากๆนะทรงได้อยู่ไหมเพื่อนๆว่า สำหรับตารางการออกกำลังกายของโทจินะจะแบ่งเป็นสี่วันต่อสัปดาห์และมีวันฝึกความอึดอีกสองวันรวมเป็นหกวันต่อสัปดาห์นั่นเองวันจันทร์นะเป็น Sorcerer Killer Upper Body Calisthenics วันอังคารนะเป็น Non Curse Full Body Calisthenics วันพุธเป็น Weapon Specialist Circuit Test วันพฤหัสนะเป็น Sorcerer Killer Lower Body Calisthenics วันศุกร์ Non Curse User Full Body Calisthenics และวันเสาร์นะ Sennin Long Distance Cardio วันอาทิตย์นะจะ rest แบบเต็มวันหนึ่งวันนั่นเองก็ต้องบอกเลยว่าตารางการออกกำลังกายเนี่ยเอาเรื่องมากๆนะมี upper body แล้วก็มี full body ติดกันเยอะเลยทีเดียวสำหรับวันที่ต้นเอามาแชร์นะจะเป็นวันจันทร์นั่นก็คือ Sorcerer Killer Upper Body Calisthenics นั่นเอง สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ช่อง TLLK มีระบบ Membership พิเศษแล้วนะครับ สายขี้เกียจคิดโปรแกรมเองนะครับ ถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับ เพียง หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน เพื่อนๆจะเข้าถึงคลิปนะครับ ออกกำลังกายที่ต้นเนี่ยใช้พัฒนาตัวเองตั้งแต่ตอนแรกนะครับ และสอนการจัดตารางนะครับแบบครบจบในที่เดียวนะครับ สามารถเปิดและทำตามในคลิปได้เลยนะครับ มือใหม่เลเวลศูนย์นะครับ สามารถเริ่มได้เลย พร้อมสิทธิ์เข้ากลุ่มไลน์พิเศษนะครับที่มีเพื่อนมากกว่า เจ็ดร้อย คน และมีคนหุ่นดีไปเยอะมากๆนะครับ สมัครได้ที่ปุ่มด้านหน้าช่องหรือว่าลิงก์ใน description ของคลิปได้เลยนะครับ ก่อนเล่นเซตหลักของเรานะจะเปิดด้วยการ warm up ร่างกายด้วยการวิ่งจ็อกกิ้ง สี่ร้อยถึงแปดร้อย เมตร โดยต้นเนี่ยจะวิ่งที่สวนลานจอดรถสตูดิโอนะเพราะมีแผ่นหินให้ได้ฝึกสมาธิ และจังหวะการวิ่งกับแสงแดดก็ถือว่าสนุกไม่เบาเลย แต่รองเท้า slip-on เนี่ยไม่เหมาะกับการวิ่งจริงๆนะเจ็บเท้ามากๆ เสร็จแล้วนะเราเข้ามาฝึกเซตหลักของเรากันนะครับ session ที่หนึ่งนับเริ่มด้วยท่า push up ยี่สิบห้า ครั้ง สี่ เซต พักระหว่างเซต เก้าสิบ วินาที ซึ่งท่า push up เนี่ยช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้ออกนะครับหลังแขนให้ดูหนาขึ้น อีกทั้งยังช่วยนะครับส่งเสริมแรงผลักของเราได้อีกด้วย ท่าที่สองนะครับ skull crusher ยี่สิบ ครั้งนะ สี่ เซตเหมือนเดิมพักระหว่างเซต เก้าสิบ วินาที ท่านี้ไฮไลท์ที่ดีมากๆ หาเสาแนวนอนนับลำตัวตรงหลังล่างไม่แอน จากนั้นพับศอกลงนับและดันขึ้นนะครับ ท่านี้จะใช้หลังแขนเยอะที่สุดนะครับ สามารถเลือกความยากได้หลายระดับ ยิ่งบาร์ต่ำนะยิ่งใช้ triceps มากขึ้น และแกนลำตัวที่สูงตามไปด้วย หากใครที่มือใหม่นะต้นแนะนำให้เล่นกับบาร์ระดับเอวก่อนนะครับจะดีกว่า ท่าที่สามนับ วาย ทู Close Push Up นะครับท่านี้จะต้องออกแรงแบบ Explosive นิดนึง เพื่อให้ตัวของเราเนี่ยลอยขึ้นมาสลับระหว่างดันพื้นแบบแคบและแบบกว้างนั่นเอง สามารถทำกับบาร์นะครับหรือว่าทำกับพื้นได้เช่นเดียวกัน เป็นท่าที่ช่วยฝึกฝึกเคลี้ยงโซ่โดยเฉพาะแน่ๆเลยนะต้นคิดไว้
お前の敗因は俺を首ちょんぱしなかったことと頭をぶっ刺す。
อีกทั้งยังช่วยฝึก muscle นะแบบ fast twitch นะก็ทำให้เราแข็งแรงได้ทุกรูปแบบเลยทีเดียว ท่าที่สี่นะครับ dip ยี่สิบ ครั้ง สี่ เซตนะครับ พักระหว่างเซต เก้าสิบ วินาทีเหมือนเดิมนะครับ ช่วยสร้างกล้ามเนื้อกลุ่มอกล่างแล้วก็หัวไหล่นะครับ ปกติต้นจะ dip ได้ค่อนข้างเยอะนะ แต่พอเจอ สามท่าแรกเข้าไปก็เรียกได้ว่ากินแรงเอาเรื่องเลย เวลาทำนะพยายามบีบศอกแล้วก็เกร็งอกของเราด้วยนะเพื่อลดการใช้งานของหลังแขนที่มากเกินไป เพราะเราใช้กับท่าอื่นมาเยอะแล้ว และท่าสุดท้ายของ session ที่หนึ่งนะก็คือ pull up สิบ ครั้ง สี่ เซต พักระหว่างเซต เก้าสิบ วินาทีเหมือนเดิม เป็นท่าดึงข้อนะที่จะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อกลุ่มปีกแล้วก็หน้าแขนทำให้หลังของเราเนี่ยใหญ่ขึ้น แล้วก็ลำตัวเนี่ยมีความเป็น V shape มากขึ้นเหมือนกับโทจินั่นเอง เวลาดึงนะเชิดอกบีบหลังนะจะทำให้หลังทำงานได้เต็มที่สำหรับวันนี้ต้นค่อนข้างภูมิใจกับฟอร์มตัวเองมากๆนะที่สามารถบีบหลังได้เยอะกว่าแต่ก่อนมากๆเลยนะครับทำให้ feel ที่หลังเนี่ยโดนได้แบบเต็มๆแล้วก็detail ได้ชัดยิ่งขึ้นนั่นเอง เสร็จแล้วมาถึง session ที่ สอง นะที่เรียกว่า fatigue blowout นะคือการระเบิดพลังแบบเล่นจนหมดนั่นเองนะ เล่นด้วยกัน สาม ท่า คือ push up to failure dip to failure pike push up to failure ถ้าทุกคนสังเกตนะทั้ง สาม ท่าจะเป็นกลุ่ม push เหมือนกันหมดเลย และเล่นแบบหมด max ทุกท่า แรงต้นไปไวกว่าที่คิดมากๆ เพราะไม่ได้เล่น superset แบบนี้มานานแล้วนะครับสำหรับ trick อย่างหนึ่งก็คือ pike push up เนี่ยหากเพื่อนๆต้องการฝึกกลุ่ม upper trap หรือว่าบ่าแบบโทจิเนี่ยสามารถดันขึ้น แล้วกดไหล่ให้สุดนะจะสังเกตเห็นว่า upper trap ของต้นเนี่ยทำงานขึ้นมา แต่สำหรับวันนี้นะต้นจะเล่นแบบฟอร์มเลี่ยง upper trap เพราะเมื่อยจากการฝึก handstand มาเยอะมากๆ และก็เลี่ยงกล้ามเนื้อ overuse เกินไปนั่นเอง เท่านั้นยังไม่หมดนะครับ จบด้วย session ที่ สาม นะครับ core endurance สี่ท่าด้วยกันคือ หนึ่ง plank หกสิบ วินาที สอง V up สามสิบ ครั้ง สาม leg raise ยี่สิบห้า ครั้ง และ สี่ L sit hold สิบห้า วินาที สี่ท่าเราจะเล่นติดกันทั้งหมดแล้วค่อยพักระหว่างเซต เก้าสิบ วินาที ทั้งหมด สาม รอบด้วยกันนะครับ เซตแรกไม่เป็นไร เซตต่อไปตะคริวกินท้องนะ โอ้โห หนักมากๆกับการเล่นลำตัวแบบไม่พักนะ แต่ก็รู้สึกสะใจดีนะ ไว้โปรแกรมตัวเองนะต้นต้องหัดฝึกแบบไม่พักระหว่างท่าบ้างแล้วนะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะสำหรับ workout หนึ่งวันของโทจินั่นเอง ใครที่อยากดูท่าฝึกอื่นๆของเขาสามารถเข้าไปดูได้ที่คำอธิบายใต้คลิปเลยนะ ต้นจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ ส่วนตัวเนี่ยมองว่าเหมาะกับการฝึกเพื่อใช้สมรรถภาพร่างกายของจริงนะสำหรับเซตนี้ แต่ขึ้นชื่อว่า upper body day เนี่ยต้นยังรู้สึกว่ามีท่าเล่นหลังที่น้อยเกินไปหน่อยนะทำให้กล้ามเนื้อ over ไปทาง pushing ค่อนข้างเยอะเลย แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนาะก็ได้ไอเดียจากเซตออกกำลังกายไปใช้อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับการ diet ของโทจินะต้องบอกเลยว่าในการ์ตูนเนี่ยแทบจะไม่มีพูดถึงเลย แต่แน่นอนนะครับว่าจะสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยจะพัฒนา performance แน่นอนว่าอาหารเราต้องแน่น ซึ่งคุณภาพของอาหารเนี่ยส่งผลต่อแรงกายภาพโดยตรง ใครที่อยากแข็งแรงแบบโทจินะอย่าลืมทานอาหารที่มีประโยชน์กันด้วยนะครับ อย่างในคลิปเนี่ยต้นทำผัดอกไก่กิมจิอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็เสริมด้วยแตงกวานะครับและแกงส้มชะอมไข่แบบ clean หากให้คำนึงถึงพลังงานที่โทจิควรได้รับนะตามความสูงและกล้ามเนื้อของเขาเนี่ยต้อง สามพัน แคลอรี่บวกอย่างแน่นอน แต่เพื่อนๆก็ไม่ใช่ไปจัดเลยนะครับ สามพัน แคลนะไม่งั้นไขมันมาแทนอย่างแน่นอนนะครับ ใครที่อยากตัวใหญ่ขึ้นก็ค่อยๆเพิ่มพลังงานทีละ สองถึงสามร้อย แคลอรี่ และเล่นให้หนักขึ้นเรื่อยๆดูนะครับ รับรองร่างเนี่ยจะฟูขึ้นอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับไอเดียนะการออกกำลังกายแล้วก็การ diet ของโทจิฟูชิงุโระนั่นเอง ต้นคิดว่าการ์ตูนเรื่องนี้คงจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนนะครับหันมาฟิตหุ่นนะครับหรือว่าเปลี่ยนแปลงร่างกายกันนั่นเองนะซึ่งจากที่ทุกคนสังเกตในตัวโปรแกรม workout เนี่ยจะค่อนข้างเล่นอะไรที่เป็น calisthenics ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่า calisthenics มันจะเป็น movement อะพวก push pull หรือว่าอะไรเงี้ยซึ่งมันใช้ได้จริงนะครับในชีวิตประจำวัน แล้วก็ต้นคิดว่ามันค่อนข้างตรงนะครับกับตัว activity ของเขาในการ เหวี่ยงนะอาวุธคุณไสยนั่นเองนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะสำหรับคลิปนี้นั่นเองต้นยังดูไม่จบเลยนะเดี๋ยวว่าจะไปไล่ตามดูให้จบนั่นเองนะใครที่อยากให้ต้นทำคลิปหน้านะครับเลียนแบบเซเลบใครอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะก็จะพยายามออกมาทำให้ได้นะประมาณเดือนละหนึ่งคลิปนั่นเองเพราะรู้ว่าทุกคนเนี่ยชอบกันนะแล้วก็ต้องคิดว่าเป็นไอเดียอะไรหลายๆอย่างให้แต่ละคนนั่นเองนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการเปิดการแจ้งเตือนเวลาที่ต้นอัพคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะแล้วก็อย่าลืมนะครับใครสนใจอุปกรณ์ออกกำลังกายและอยากเปลี่ยนแปลงหุ่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นสามารถแอดไลน์นะครับแอดตัวเล็กเล่นกล้ามนะครับเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับของมีจำนวนจำกัดนะครับก็ไว้เจอกันใหม่นะสำหรับคลิปหน้านะวันนี้สนุกมากๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ